สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆน้องๆเบิร์ดสุขุสุขคนนะครับผม มื้อนี้นะครับสิพามาใส่เบ็ดงานหน้านะครับ นี่ก็เป็นเบ็ดเท่านะครับ ประมาณมีอยู่หกสิบหลังนะครับมื้อนี้ เบ็ดไม้ไผ่นะครับ สิไปเสียบงานหน้านะครับผม นี่นะครับ ส่วนเนื้อที่ใส่นะครับ เป็นใส่เดือนนะครับ กี่เดือนนะครับ เดี๋ยวไปไม้เบ็ดกันครับผม ไปเสียบเบ็ดไปก่อนนะครับ เพราะว่า มาใส่เทื่อแรกนะครับ มันโมโหว่ามีน้ำบ่มีน้ำนะครับ เดี๋ยวไปรอรุ่นครับผม เดี๋ยวไปเสียบเบ็ดก่อนครับผม ครับตอนนี้ก็ได้เสียบเบ็ดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แต่ว่ายังบ่ทันได้ก่อเหยื่อนะครับ เดี๋ยวรอให้เวลาอีก ให้มันค่ำๆนะครับ ผมไต่ไฟใส่นะครับ มันจังสิบ่ร้อนนะครับ อันนี้ก็มาใส่หน้าเจ้าของนี่นะครับ ผม นี่ หน้าเจ้าของนะครับ จักสิมีปลาขึ้นบ่นะครับ บ่รู้คือกันนะครับ ว่าสิมีปลาหรือบ่นะครับ เพราะอันนี้มาใส่เทื่อแรกนะครับ ฝนตกเมื่อคืนนะครับน้ำมีหลายนะครับ ได้ยินเสียงปลาสวดอยู่ครับเมื่อกี้ แต่บ่รู้ว่าสิมีโตหรือบ่นะครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งตอน ตอนยามเลยครับผม เพราะว่าตอนก้อยเหยื่อมันอาจจะเสียเวลาเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวไปลุ้นตอนยามเลยครับผม หลังก้อยเหยื่อเสร็จนะครับผม ย่างกลับนะครับผม มีโตแล้วครับ นี่ เห็นบ่ครับ เดี๋ยวจะขึ้นมาให้เบิ่งครับผม เป็นปลาค่อน้อยนะครับ แต้มที่สองมาแล้วครับผม ปลาตัวบ่ใหญ่นะครับ นี่ครับ ปลาตัวบ่ใหญ่ครับปลาตัวน้อยครับ หลังนี้ก็ถือครับผมตัวนี้มีใหญ่มีตัวมีมีใหญ่ครับใหญ่อยู่ครับตัวนี้ คันเบ็ดหมบเลยครับ เบิ่งนี่ครับคันเบ็ดหมบเลยนี่ อยู่อยู่นะครับนะ ใหญ่เติบอยู่ครับผม ตัวนี้มีตัวนี้มีใส่เนื้อจักหน่อยนะครับ นี่ครับผม ตัวนี้ใส่สวยนะครับ ใหญ่ครับตัวนี้กำลังงามครับ สุดยอดครับผมมันนะครับ อันนี้ กอเบ็ดแล้วนะครับกอเหยื่อแล้วก็เลยย่างกลับนะครับ มีตัวอยู่ครับผม มันมันครับผม หลังอีกหลังนี้ก็ดึงแล้วครับผม ไม่รู้ว่าปลายังนะครับ คันเบ็ดเหยียบๆเลยครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับ อุ้ย เขียงใหญ่ครับผม สามสามนิ้วเลยครับผม ปูนครับ เกือบสามสามนิ้วครับผม อือใหญ่ครับ เกือบซ้ำฝ่ามือครับปลาเข็งตัวนี้ ใหญ่ครับใหญ่เนี่ยครับผม เอาหมานแล้วครับผมมือนี้ เดี๋ยวเราลุ้นหลังต่อไปครับ หลังนี้ก็มีอาการอีกแล้วครับผมไม่รู้ว่าปลาหยังนะครับ โอ้ปลาคอหน่อยครับ รุ่นนี้หลายนะครับรุ่นนี้ รุ่นกำลังซ้ำงามๆนี่ครับ รุ่นนี้หลายเฮียครับ มานะครับมื้อนี้อันนี้ยังพอได้นี่นะครับ แค่ว่า ไอ้ก้อยเหยื่อแล้วแล้วก็ย่างกลับนะครับผม ก็ถือว่ามีโตอยู่ครับแต่ว่าโตบ่ค่อยใหญ่นะครับ กำลังได้ตัวใหญ่มาตัวหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวเราลุ้นหลังต่อไปครับผม เอาครับหลังสุดท้าย ย่างมาพอพอดีนะครับ นั่นครับยำยับยำยับอยู่นะ ไม่รู้ว่าจะเป็นปลาอย่างนะครับ เดี๋ยวเอาขึ้นมาให้เบิ่งครับผมแป๊บนึงครับ ปลาดุกครับปลาดุก โอ้ใส่สวยเลยครับ ใส่งามเลยครับ สำเขียนครับรุ่นกำลังงามๆครับ หลังสุดท้ายนะครับหมานครับมื้อนี้ ย่างกลับได้ประมาณจักโลกว่านะครับ เดี๋ยวสิสรุปผลให้เบิ่งนะครับผมขอปลดปลายแป๊บหนึ่งครับ นี่นะครับ ก็เหยื่อเสร็จ ย่างกลับครับผม นี่คือผลงานนะครับ ปลาดุกตัวหนึ่งนะครับ นอกนั้นมีแต่ปลาคอนะครับ ประมาณโลกลัวครับ เดี๋ยวรอเวลาอีกแป๊บนึงนะครับผมเดี๋ยว ไปยามเบ็ดรอบที่หนึ่งกันนะครับอันนี้คือปลา ปลาที่ ก้อยเหยื่อเสร็จแล้วย่างกลับนะครับผม อันนี้ถือน้ำกลนนะครับ ก็ถือว่าหมานอยู่ครับแต่ว่ารอบต่อไปบ่รู้ว่าจะถือหรือบ่ถือนะครับผม ได้เวลานะครับประมาณสองทุ่มสองทุ่มหน่อยๆนะครับ ก็สิพาไปยามเบ็ดนะครับรอบแรกนะครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันเลยครับว่า มันสิมีโตหรือบ่นะครับ ก็บ่รู้กันนะครับผมว่าสีโศกสีมานบ่นะครับผมเดี๋ยวไปรอลุ้นแล้วครับผม ไป เอาครับผม มาแล้วครับตัวแรกบ่ฮู้ว่าปลาหยังนะครับยิ้มยับยิ้มยับเลยครับ โอ้ปลาดุกอีกแล้วครับ โอ้ครับผม ใส่สวยเลยครับ นี่นะครับ ตัวแรกของยามรอบแรกนะครับ โอ้ใส่สวยเลยครับ อย่างงามเลยครับตัวนี้ สุดยอดครับผมแต้มแรกมากแล้วครับผม แต้มแรกมาแล้วครับผมปลาดุก เดี๋ยวไปรอลุ้นหลังต่อไปกันเลยครับผม แต้มที่สองมาแล้วครับผม บ่รู้ว่าปลาหยังนะครับ โอ้ปลาดุกหน่อยครับ ปลาดุกครับ แต้มที่สองกับปลาดุกอีกแล้วครับ ใส่กำลังสวยครับ หมากระตีกล่องโอ้ย เดี๋ยวรอรุ่นอีกแต้มนะครับผมเดี๋ยวรุ่นแต้มต่อไปนะครับ รอบแรกนะครับย้ำมาแล้วนะครับ เดี๋ยวปลาดุกสองตัวนะครับ กับปลาคอหน่อยซ้ำหนึ่งหนึ่งนี่ครับผม ปลาคอหน่อยประมาณสี่ห้าตัวนะครับ แต่เดี๋ยวปลาดุกสองตัวนะครับ ใส่กำลังงามนะครับผม ถือว่าหมานอยู่ครับผม เดี๋ยวไปรอลุ้นรอบต่อไปครับผมว่าสิมีตัวหรือบ่นะครับ เอาครับ รอบที่สอง หลังแรกก็เอาเลยครับผม เดี๋ยวไปลุ้นกันครับว่าสิเป็นปลาหยังนะครับ โอ้ปลาคอครับ ปลาคอหน่อยครับ ปลาคอหน่อยครับ กำลังงามนะครับ มาแล้วครับรอบที่สองนะครับ หลังแรกก็เอาเลยครับผม ไปลุ้นหลังต่อไปครับผมว่าสิมีตัวให้เบิ่งบ่นะครับผม เอาละครับหลังต่อไปนะครับบ่ฮู้ว่าปลาหยังนะครับ เห็นแต่ขั้นหมบจูคูเลยครับเบิ่งครับ เกี่ยวกัวเข่าอุ่มเลยครับผม บ่รู้ว่าจะเป็นปลาหยังนะครับผมกันกันเกี่ยวกัวเข่าแบบนี้เห็นแต่เป็นเอียนนะครับผม บ่รู้ว่าสิแม่นหรือบ่นะครับผม แต่ว่าตามที่เคยเสบียนมาเนี่ยมันเป็นเอียนนะครับถ้าเกี่ยวกัวเข่าแบบนี้นะครับ โอ้เอียนอีหลีครับผม เนี่ยครับผม เอียนน้อยครับ เอียนน้อยอีหลีครับผม ตามที่คาดไปเลยครับ น่าได้พัดเพชรแล้วครับผม หมานแล้วครับผมหมานแล้วรอบที่สองตัวที่สองได้แล้วครับผม เดี๋ยวไปรอลุ้นตัวต่อไปกันครับผมว่าสิถือหรือบ่นะครับ ถืออีกแล้วครับหลังนี้ ปลายังบ่รู้นะครับ แต่ว่าดึงบ่แห้งนะครับแต่ว่าหัง ขี้ยังอยู่ครับ เออปลาดุกครับ ปลาดุกน้อย แม่นไปทางใดเบิดคือมีแต่ลูกมันเถอะครับ ปลาดุกครับผม ใส่ซ้ำ สองนิ้วนะครับ หมานแล้วครับผมหมานคือเก่าครับผม เดี๋ยวไปรอลุ้นอีกนะครับว่าสิมีตัวให้เบิ่งอีกบ่นะครับผม หลังนี้ก็ถือครับผม แต่ว่าน่าจะเป็นต้นหน่อยนะครับ ตัวหน่อยดีครับ นี่ มีแต่ใส่นี่นะครับ ใส่ใหญ่นี่น้อยแห้งครับใส่ใหญ่ หายากครับ มีแต่รุ่นนี้ครับใหญ่กว่านี้หน่อยนึงครับผม แต่ก็ ถือว่าหมานอยู่ครับผมเดี๋ยวเรารุ่นหลังต่อไปนะครับว่าสิหมานบ่นะครับ ครับสำหรับรอบดึกนะครับ รอบที่สองกับรอบที่สามนะครับ ก็สิได้อยู่ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ประมาณเกือบโลอยู่ครับ ย้ำรอบดึกสองรอบนะครับ รอบสองทุ่มกว่าๆกับรอบสี่ทุ่มกว่าๆนะครับ ก็ได้อยู่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปลุ้นมื้ออื่นเช้าครับผมว่าสิมานหรือบ่นะครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆน้องๆนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาตีห้าครึ่งเกือบหกโมงนะครับ ได้เวลามากู้เบ็ดนะครับ บ่รู้ว่าจะมีโตหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวไปรอลุ้นครับผมว่าสิมีโตหรือบ่นะครับ เอาครับผม หลังนี้ไม่รู้ว่าถือหรือบ่นะครับแต่ว่าน้ำขุ่นเลยครับ นี่ครับ อ๋อมีตัวครับผมอยู่ครับอยู่นี่ ตัวบ่ใหญ่ปานใดนะครับผม เดี๋ยวขอเวลาตั้งกล้องแป๊บนึงครับผม ตัวบ่ใหญ่ปานใดครับ ตัวน้อยๆครับ ปลารุ่นนี้หลายนะครับรุ่นนี้ เอาครับหมานแล้วครับผม ไปรอรุ่นหลังต่อไปกันเลยครับผม เอาครับผมหลังต่อไปครับ หมวบจูคู่อีกแล้วครับ ไม่รู้ว่าจะมีตูหรือบ่นะครับ ไม่รู้ว่าจะอยู่หรือบ่นะครับ หมวบจูคู่แล้วครับผม เดี๋ยวไปลุ้นครับผมว่าจะมีตูหรือบ่นะครับ ไม่รู้ว่าจะอยู่หรือบ่นะครับ อยู่นะครับผม ตัวนี้ใส่ใหญ่นะครับแต่ว่าหังตายนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ใส่รุ่นแขนนะครับ แต่ว่าตายครับน่าจะถือ รอบสุดท้ายเมื่อคืนบ่ได้ยามนะครับผม เอาครับหมาดีแล้วครับ เดี๋ยวไปรอรุ่นหลังต่อไปครับผม หลังนี้ถือเต่าครับผม โอ้บ่เป็นถือปลาใหญ่ ถือเต่าครับ นั่นครับเต่า ถือเต่าครับโอ้ เป็นไปได้นะครับ สงสัยมากินปลานะครับ เดี๋ยวขออนุญาต ปล่อยนะครับตัดสายปล่อยเลยครับมันกินลึกนะครับ เอาครับ หลังนี้ก็เกี่ยวคือกันครับผม บ่รู้ว่าจะอยู่หรือบ่นะครับ เกี่ยวหลุมอุ่มเลยครับมื้อนี้ ตัวนี้ ปลาหยังน้อ ปลาดุกครับ ใส่สวยครับ ปลาดุกครับปลาดุก ครับมื้อนี้ มากู้เบ็ดนะครับ รอบเช้านะครับ สิได้ประมาณนี้นะครับ ปลาดุกตัวหนึ่งนะครับ คอหาหกตัวครับ ก็ถือว่าหมานอยู่ครับกับเบ็ดหกสิบหลังนะครับ นี่ครับ